สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเย็นนี้มาเจอกับพ่อตังตังอีกนะครับผมช่องตังตังนะครับผม วันนี้พ่อตังตังจะมาทำ ไข่เจียวนะครับผม พ่อตังตังจะใช้ไข่เป็นไข่ไก่นะครับ3 ฟอง ก็จะมี มะเขือเทศนะครับผมมะเขือเทศใหญ่ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะครับผม มะเขือเทศ พ่อตังๆจะใช้ ครึ่งลูกนะครับผมแล้วก็ หอมหัวใหญ่พ่อตังๆก็จะใช้ครึ่งลูกเหมือนกันครับผม เรามาตีไข่กันเลยครับ อันดับแรกแล้วก็ใส่ หอมหัวแดงซอยลงไปก่อนนะครับผมครึ่งลูกนะครับแล้วก็มะเขือเทศ ใหญ่ครึ่งลูกครับ แล้วเราก็ตามไปด้วย ผงปรุงรสครับผม นิดเดียวนะครับ แล้วก็ ซอสปรุงรสนะครับผม ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาก็ ประมาณครึ่งช้อนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเจียวกันครับไปเลย อันดับแรกก็ จุดแก๊สกันนะครับ เปิดแก๊สนะครับ ถ้ามีแก๊สเล็กแก๊สใหญ่ก็เปิดตามสบายเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ สูตรของพ่อตังๆจะใส่น้ำมันไม่ค่อยเยอะหรอกครับ เดี๋ยวมาชมต่อนะครับ ก็หัวร่วง ไข่สามฟอง พ่อตังตังจะทอดเป็นสองใบนะครับผม